สวัสดีครับอ่ะ ก็ คือผมน่ะ เมื่อคืนน่ะก็ติดงานเนาะ ก็เลยยังไม่ได้รีวิวให้เพื่อนๆดูวันนี้มาแบบรวบรัดตัดตอนแบบสั้นๆนะครับแล้วก็ ห้องก็ใช้งานเรียบร้อยแล้ว <laughs> ก็จะรกๆหน่อยก็ประมาณนี้นะฮะห้องนี้ก็เท่าไหร่นะ 2,100ในราคาของวันหยุดนักขัตฤกษ์ด้วยนะ นี่อันนี้เป็น เปิดมาก็เป็น ห้องเก็บของค่อนข้างใหญ่กว้างใหญ่เลยนะครับมีกระจกด้วยนะครับอันนี้เป็นวิวเมืองนะแล้วก็เป็นห้อง connection ห้อง connect นะ เป็นวิวเมือง 2,100นะครับจองทางเว็บ ถ้าทาง front ก็ 2,000 เท่าไหร่นะ 2,700 จองหน้าเคาน์เตอร์ 2,700นะครับโอ้ฝั่งนี้ก็มีตู้นะ ฝั่งนี้มีตู้ด้วย
นี่ก็มีตู้ค่ะ
อ๋อเป็นเครื่องซักผ้า เฮ้ยเจ๋งว่ะแล้วครัวก็ ประมาณนี้นะฮะ ตู้เย็น ไมโครเวฟเตาไฟฟ้านะกระติกน้ำร้อน เรามาดูห้องนี้กัน ห้องนอนก็จะแยกนะครับ นี่อย่างนี้เลย ทางเดินก็ เล็กๆหน่อยแต่ว่าเดินได้ นะครับมีวิวเมือง แล้วจะบอกว่าวิวเมืองก็สวยนะตอนกลางคืนน่ะ แล้วจะโรงแรมออกได้สองฝั่งเนอะออกฝั่งทะเล กับฝั่งนี้ซึ่งฝั่งนี้เนี่ยจะมีของรถเข็นเนี่ยขายเยอะมากนะครับ เนี่ยหน้าโรงแรมเนี่ย มีเซเว่นนะครับมีเซเว่น แล้วตรงนี้ก็จะของขายเต็มเลยเนี่ยตรงเนี้ยเต็นท์เนี่ย นะฮะเดี๋ยวเราจะลงไปหาอะไรกินกัน ฮึบพาไปดูห้องน้ำดีกว่า มีโต๊ะเครื่องแป้งนะฮะแล้วก็มีไดร์เป่าผมนะอยู่ในนี้ นะครับ ตู้เสื้อผ้าก็ค่อนข้างใหญ่ มากๆนะครับ นี่ ห้องน้ำที่ใช้งานแล้วเป่า <laughs> อ่ะให้เพื่อนๆดูแบบรวบรัดตัดตอนเนอะมีอ่างอาบน้ำแล้วก็ห้องอาบน้ำแยกอย่างนี้นะครับ ชักโครกก็เป็น แบบอัตโนมัตินะฮะนี่มีปุ่มนี้ด้วย สะดวกสบายนะครับไม่แพงที่ Oak Wood ศรีราชาเด็กก่อนห้องสบายไหม
สบายกระโดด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 
<laughs> หลับสบายไหมเมื่อคืนอ่ะ
สบาย
ชอบไหมคะ
หมีอยู่ไหนอะ
หมีอะไรอ่ะ อ๋อคือหลับสบายไหมถามว่าตัวเองกับหมีหลับสบายไหม เหมือนหมีมาช่วย <laughs> ชอบไหม
ชอบ
เตียงนุ่มไหม
หนึ่ง
ขายาว ขายาวมากเลยนะเนี่ย โอเคก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็เอาไว้เป็นตัวอย่างห้องในการรับชมรีวิวแบบละเอียดนะฮะ ลีคนเบื้องหลังนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็
โอ้ภูเขาด้วยนะ
ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ
มันจะเห็นภูเขา
วิวเมืองนะก็มีภูเขาด้วยนะ
ห้องเราจะเป็นห้อง3311นะคะแต่ถ้าอยากเห็นภูเขาก็ต้องไปทางริมนู้นแทน
อ๋อ 3311
เป็น 330708เลยจะเห็นภูเขาชัดขึ้นอะไรเงี้ยแต่นี่เราก็เห็นเยอะแล้วนะ
ชั้น 33ก็วิวดีนะผมว่าชั้น 30
สูงมากเลย 33มันมี50ชั้นด้วย54ชั้น58ชั้นทุกอย่างเนี่ย
ไปเดี๋ยวพาไปดูห้องอาหารดีกว่า กินข้าวหิวข้าวละ
ไปกินข้าวเดี๋ยวไป
ไป ฟลืบ มาแล้วชั้น48นะครับ ชั้นนี้ก็ เรียกว่าเป็นชั้นดาดฟ้าเลยนะฮะ นี่ เป็นห้องอาหาร โซนดาดฟ้า นะครับเขาเรียกว่า Sky Bar Restaurant นะครับ สวยเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวพาไปดูข้างใน โอ้ แต่น่ากินข้าวผัดเปล่า หมึกไข่อยู่ ข้าวนี่อะไร นี่คือเมนูข้าวต้มแห้งใช่ไหม เราจะกินแบบ พวกนี้เปล่าๆได้ไหม อ๋อผัดรวมกันอย่างนี้เลย มีกุ้งหมึกปลา กับไข่ นะฮะ เสร็จแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ หน้าตาแบบนี้ สวยไหม
สวย
ข้างล่างเป็นสวนสาธารณะนะ
เล่นมาทะเล
เออใช่ทะเล
ทะเลทำให้เด็กเล่นทราย เข้าตัวหมา
ดีเลย นี่ก็คือชั้น5นะครับ โอ้โห <laughs> เต้นละเต้นละเต้นละ <laughs> ชั้น5นะ มีสระว่ายน้ำแล้วก็ มีโซนนั่งเล่นนะครับตรงนั้นก็จะเป็นห้องสมุด นะฮะห้องสมุด ห้องสมุด แล้วก็ จะมีวิว เอาไว้อาบแดดนะฮะนี่ตัวตึก วิวดีมากๆนะครับสระว่ายน้ำบอกเลย เวลาเรามองย้อนมาเนี่ย มันจะเป็นแบบว่า สระ ไร้ขอบ ไร้ที่กั้นเลยนะ นี่มองดู นี่ เห็นไหม ขึ้นมาใช้บริการกันได้นะครับเพื่อนๆ ชั้น5บริเวณ โซนสระว่ายน้ำแล้วก็ โซนพักผ่อน นะครับสนามกว้างที่ถ่ายรูปเยอะ
ป๊าป๊าหนูอยู่ที่ยานอวกาศมันหมุนไปหมุนมา
เอ้าเหรอ เฮ้ยยานอวกาศเธอ บินได้ใช่ไหมเนี่ย
ยานอวกาศ
นี่เรามี Kids Play ด้วยนะครับ Kids Zone เราเอาไว้นี่นะโซนเด็กเล่นสนุกไหมลูก มีอะไรบ้างไหนบอกเพื่อนๆดิ มีวัว มีม้า มีตุ๊กตาหมีส่วนตัวของไดน่าด้วยนะฮะ อ้าวฉันหิวข้าวแล้วฉันขอน้ำขวดหนึ่งแล้ว ก๊อกก๊อกก๊อก น้ำขวดหนึ่ง โอเคขอบคุณมาก ได้แล้ว กินน้ำก่อน งำงำงำ เอ้า ร้านปิดแล้วเหรอ ร้านปิดแล้วเหรอ อ้าวร้านปิดซะแล้ว เราต้องไปหาที่อื่น ดูร้านอื่นว่าร้านอื่นเปิดหรือเปล่า เจ้าหมีจะมานอนซนแบบนี้ไม่ได้นะ เจ้าต้องลุกไปซื้อของ
ใหญ่เหรอมันหน้าหมีตัวเล็ก
ใช่ เดี๋ยวป้าปลุกหมีก่อน เจ้าต้องลุกมาเป็นเพื่อนฉัน